สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับเรื่องแรกนี่เลิกงาน ตอนนี้อยู่ที่ แยกอำเภอนามนครับแยกสมเด็จก็ เอาไง สมเด็จนามนอะไรสิครับ มันไปแถว มหาลัยราชภัฏกาฬสินธุ์นะครับเนาะ อ๋อมาเจออาณาจักรผู้ใดครับเนี่ย คักเนี่ย บรรยากาศเหมือนกับผับกับโรงเบียร์โรงเหล้าบอกกำลังสร้าง ปัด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  นี่เป็นประตูเข้า เดินเข้ามานี่ นี่ว่าเดี๋ยวสิว่าไปพบกับอาณาจักรไผ่ แทบช็อกครับ ป้า ไปใส่ละ อาณาจักร พันล้าน ปึ๊บโค้งเนี่ยกำลังขึ้นโค้ง ได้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  ขนลุกเลยเนี่ยเอา เข้ามาซ้าย โห โอ้ my god สวัสดีครับมี
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ของใครเนี่ย
เอ่อพาเสียมาชมผลงาน
มาซุ่มทำไว้ตั้งแต่เมื่อไหร่เสีย
ว่าเสียว่าทำทุกผลงานหมดแล้วโอ้
เขาเป็นเจ้าของพื้นที่
ผมเป็นเจ้าของพื้นที่แถวนี้ซื้อกันเลยว่ามาเบิ่งซื่อๆครับผม
บ่ เอ้ยอันนี้อยู่แถวเขตหน้ามนมันบ่
ครับอยู่ใกล้บ้านห่างบ้านประมาณจะสามสี่โลนี่แหละครับ
สามโล
ตำบลหยัง
อ่าน่าจะเป็นตำบลยอดแกงครับแถวนี้ครับ
ตำบลยอดแกงอำเภอ
อ่า
ครับอำเภอนามนครับผม
นามน แต่ติดอำเภอสมเด็จ
แต่ว่ามันติดอำเภอสมเด็จกว่า
อืม
นะครับ
คือคนลุกเนาะบัดนี้
น่
บรรยากาศเอ้า
สุดยอดวะไอ้เบิ่งเวที
เออ
โอ้ อลังการวะ
ผมว่าพื้นที่เท่ากับโรงเบียร์
ลูก
ร้อยเอ็ด
โอ้โห
ต้องเบียร์ร้อยเอ็ดโอ้
อ่า
นี่ มุมนี่มุมนี่ก็จะเป็นเอ่อ
หน่อยกว่า
ก็จะเป็นบาร์นั่งดื่มได้แล้วก็
ดีเจดีเจพ่อ
ดีเจครับเป็นดีเจ
ทั้ง
ดี
ของคุณ
เทิงทั้งเทิงเป็นดีเจ
เออให้ผมมาสมัครจังเมื่อยนะ
นี่
อ่าขอคิววัน
ทั้งเทิงเป็นดี แม่ทั้งเทิงเป็นดีเจทั้งทั้งนี่สีเรียบ
ขอ ขอคิววันเสาร์ วันหยุดศุกร์เออมันเพราะดีเจ จะเป็นเจดีซะ เอาบัดนี้
โอ้โอ้มันคือเสียงสะท้อน
เสียง มันสับใส่อันอันอันนี้โครงโครงพวกนี้ไม่ได้เสริมใช่ไหม คุยกัน
บบริเสริม
แบบนี้
แต่ว่านี่เติมเอาเนี่ยที่จริงต้องยิงพวกบเดนผมว่า
อืม ปัดโธ่ เอาผมเป็นคนกสิณแท้ๆบ่ฮู้ได้ว่ามีหม้องแต่ก่อนเพิ่นเฮ็ดอิหยัง
เพิ่นเพิ่งเฮ็ดครับ
เพิ่งสร้างหรือเปิดเคยเปิดไหมอ้าวพี่พี่ฮอตดิ
บ่เพิ่น
ซื้อที่ซื้อที่ไว้นานแล้วซื้อที่ไว้นานแล้ว
โกดังน่ะสร้างแตะโดนแล้ว เป็นสิบกว่าปีแล้วมั้ง
อืม
อืม
โดนๆพุ่นเด้นี่สถานที่ตรงนี้นะครับผม
เรื่องหัวตะมาบูรณะเพิ่มเติม
มาที่นี่ บูรณะเพิ่มเพิ่นสร้างไว้
แต่ก่อนทำเป็นโล่งๆนี่เป็นโกดัง
เป็นโกดังที่ไว้
อาจจะทำเป็นห้องประชุมหรืออะไรสัมมนาก็ได้
แม่น
เมื่อก่อนเป็นสตูดิโอ
สตูดิโอเออ
แม่นประมาณ
สตูดิโอ
แต่ทำเป็นแบบประกอบการแบบนี้ยังไม่เคย
ใช่ใช่ยังไม่เคย
เอาทีนี้ เรื่องประกอบการเป็นเรื่อง ธุรกรรมดำเนินการเนาะเขาก็ยังคอยว่าเพราะว่าหนึ่งการประกอบการมันจะอยู่ในโซนนิ่งไหมหรือยังไง
แน่ ครับ
มันเป็นวาระของ ทางจังหวัดเพิ่นละบัดนี้เพราะว่า
ทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นผู้ละ
ครับ นะบัดที่นี่ป๊าดห้องน้ำที่นั่น
แม่นครับของน้ำ
หุ่นของน้ำ
เพิ่น
ยิ่งผู้ใส่คนละฝั่ง
หญิงชาย ฝั่งนี้ก็จะออกเป็น ออกซ้ายประตูซ้ายเป็นก็จะเป็นห้องกระจก วี ไอ พีของเงาสองสองฝั่ง
อืม ห้องรับรองศิลปินอยู่ไสบัด
แมน ด้านข้างนั่นก็จะเป็นเป็นคาเฟ่เป็น
น่าคานน่ะ
คาเฟ่นี้ครับ
เอ้าทะลุไปอีกเนี่ย
แม่น
แมนเป็นคาเฟ่เป็น คลองน้ำเป็นคลองใส่ไก่เป็น
เอาเมื่อกี้
ซุ้มอาหาร
เมื่อกี้
เก็บ
เมื่อกี้ผมก็เห็นอัน น้องใส่เสื้อกั๊กเสื้อกาดเขาเจ้ามีโกดังเก็บของบ่อยู่ข้างหลัง
แมนครับเป็นทีทีว่างครับข้างหลัง
โอ้ ลานจอดรถข้างหน้าได้หลายร้อยคัน
แมนด้านข้างเขาจะทำที่จอดรถหมดเลย
ข้างหน้าข้างหลังห้อง
ห่วย มาซุ่มตอนตอนไหนไป
โอ้ยเอาให้ข้างนอกวันนี้เดี๋ยว
ผู้จัดการมาเดี่ยวไหม ว่า เวทีไหม
สาวหน่อยเพชรบันแพงกับสีมานี่เหมือนกันกำลังดิวคิวอยู่เดือนสิงหา
เอาเอาเกิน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 ได้บอกว่า สถานที่แห่งนี้จุดนี้ประมาณเดือนไหน
เปิด อันนี้จะเปิดเปิดวันแรกก็คือเปิดปฐมฤกษ์คือวันที่สิบห้ากันยาเอ้ยสิบห้าสิงหาเดือนหน้า
ก่อนเปิดฤดูกาล
สิบห้า สิบห้าสิงหาเป็นระเบียบวาทศิลป์เต็มวง อยู่นี่ครับ
ครับ
สิบหก สิบหกสิงหาเป็นใหม่พัชรี สิบเจ็ดสิงหาเป็นเบิ้ลปทุมราช
ต่อกันเลย
ต่อกันสามหมื่นเลย
สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดไม่ไอ
ครับ
ต่อกันสามหมื่นเลยครับ
แล้วก็
อืม
เดี๋ยวสาวหน่อยนี่ผมดิวกันฟ้าสาวหน่อยเสียวมามือเด
กำลังเบิ่งมือ ครับ
สาวน้อยนี่ อุ๋งอิ๋งยืนรัก
แมนผมยิงวัดโชว์
แม่นครับ
ฮอดดีนำบ่
พอดีสิว่าจอบซ่อมอยู่อยู่
เดี๋ยวซีมี่แน่
แต่
แล้วครับพื้นที่อยู่ใกล้เคียง
เดี๋ยวซีมี่แน่ เออ
ขอขึ้นแม่นบ่นี่บ่จ้างก็สิขอขึ้น
มาถ่ายคลิป
<laughs>
โอ้ยเป็นแต่ยูทูบเบอร์ตัวนี้โอ้ยป่าไม้ยังดอกมันผม
เดี๋ยวจับเบิ่งที่หลัง
เอา
โอ้ผมอยากให้เพื่อนนั่นอธิบายผมฟังอยู่
เออ เอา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 ผมว่าแม่เอาไม่ตัวนี้มี
ไม่
ไม่สั่ง
นี่ไม้สักจริงนะครับ
มา
เป็นสัตว์จริงนะครับทั้งเบิดเลย
เนี่ย
ผมไม่เห็นผมก็ตกใจเลยแหละครับผม
เอา พี่ฮอดดี้ แต่เรื่องทำเป็นประกอบการนี่เพิ่นยังไม่เคยทำ
แมนแมนบ่ท่าน
มีมีแต่มาทำสร้างตรงนี้เนาะ
เพิ่นสั่งเป็นโกดังไว้ตอนแรกครับ
ครับ ป๊าดหมู่เจ้าก็คำบอดวงการนี่เนาะ ให้ข่อยมามีหุ้นส่วนนำให้ข่อยอั่นเป่านกหวีดจอดรถนำแหน่เด้อเอาจักอันนี้ก็ได้ดอก
มาแม่ มาแม่ ขายโจ๊กจับเส้นก็ได้มา
เออ
ไอ้
ข้างหน้า
ร้านข้าวต้มข้างหน้าแม่งเสียงเบิดเข้า
ผมว่า ผมว่าทำเป็นตลาดนัดนำเด้อคุยกันมาเดี๋ยว
นั่นแหละ
โซนปีกนี่ปีกนี่ปีกที่ถมใหม่เนี่ย ตลาดกลางวันพ่อพุ่มพูเลิกงานให้มันนั่งผู้ว่าอยากมาเที่ยวต่อก็ว่าหยังจบที่นั่นอาจมีพวกซ่องน้อยๆหรือหรือ ให้โอกาสพวกเด็กน้อยที่มีแววทางนี้ขึ้นเวทีฟรีแล้วก็พวกเปิดหมวกหาเงินนี่เขามาเล่น ตกจินปิดจ็อบไหลเข้ามา
นั่นแหละ
เปิดถึงสามทุ่ม อันนี้ตลาดนัดแม่เดิน
ตลาดเดินเนาะไอ้เนาะ
ว่าถึงตลาดมหาลัยมันมี
อ่านั่นล่ะ
จริงจังมาทั้งนี้
ตลาดนัดให้จริงจังนัดทุกวันพฤหัสนัดวันพุธตลาดนัดจังสิไหม
แม่น บ่ตลาดน้อยๆย่างซื้อของกินซื่อๆดอกครับอันนี้ครับ
ขายฟรีเลย
เพราะว่าคันตลาด
เดี๋ยวห้องน้ำบ่นั่น
แม่นครับ
ขอไปเบิ่งห้องน้ำหน่อยเด้อครับเด้อ
โอ้ยอลังการครับ
อัน สร้างมามาสร้างโหดผมพาไปเบิ่งข้างหลังอยู่
มันมืด
พอดีผมเลิกงานแล้วเลยไปสวด เพิ่นพอเลิกงานก็ไปจุดธูปงานศพเพิ่นจังมา อ๋อ ฟอเวทีเนี่ยเพิ่งต่อตอนนี้ อ๋อมันเหมือนกับแบบโดมสัมมนาแต่ก่อนอะ โดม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  สองสองสองเสียงมันกล้องไหม สอง เอาเจ้าเจ้าทินหัวตะไทยคลิปวะ
แม่นไอ้ผมว่าผมถือว่าไอ้
ห้วย
ผมว่าสิกุ๊กกิ๊บไม่หายถ้าเจ้าพากันเฮ็ดแล้ว
บ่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  มันต้องเปิดหัวสปอยก่อน แทบช็อกแล้วมันนี่ อันนี้ห้องน้ำ ห้องน้ำห้องน้ำ ห้วยว่าไปอีก สุดยอด ธุรกิจใหม่โอ้ห้องน้ำกำลังรีโนเวทโอ้ย มีห้องน้ำ เอาพี่น้องรอเบิ่งเร็วๆนี้ ไม่ซักทั้งนั้นครับ เอาคลิปนี้พาพี่น้องมาเบิ่งอาณาจักรอันยิ่งใหญ่ที่จะเกิดขึ้นเร็วๆนี้ครับ เจอกันคลิปหน้าขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมทางช่องสอหนุ่มทะเบียน JO one Official ครับสวัสดีครับ